วันนี้วันพระ วันพระแรมสิบห้าค่ำเดือนแปด ถ้าเป็น เดือน คู่เช่นเดือนแปดอย่างเนี้ย ก็เป็น แรมสิบห้าค่ำ <coughs> ก็หมายความว่าสิ้นเดือนแปด เราก็ผ่านไปครึ่งเดือนแล้วเข้าพรรษาเนี่ย ท่านทั้งหลายได้อธิษฐานอะไรบ้าง วันพระอธิษฐานบ้างก็ได้นะถ้ายังไม่ได้อธิษฐาน อธิษฐานที่จะทำความดีนะอะไรสักอย่างนึง อธิษฐานรักษาศีลห้าก็รักษาห้าอย่างปกตินี่เชื่อว่า ท่านก็มีศีลห้าอยู่แล้วแต่ไม่ได้ อธิษฐานไม่ได้ตั้งสัตยาธิษฐาน ต้องมีสัจจะด้วยถึงจะดี มีสัจจะแล้วอธิษฐานว่าเรา ตั้งใจรักษาศีลห้า กันตลอดพรรษานี่ ดีเยี่ยมเลยนะ จะทำให้ สุขภาพดีจิตใจดีแล้วก็ มีความ ราบรื่นชื่นใจ ทำได้แล้วเกิดความภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นเชื้อ ที่ดีให้เรารักษาต่อไปกันได้ เราอธิษฐานอื่นได้ ใครจะรักษาศีลแปดอธิษฐานรักษาศีลแปดก็ได้นะ เพราะศีลแปดนั้นทำให้เราเบาเยอะเลย ลดความอ้วนได้เลย อดอาหาร รับประทานไม่เกินเที่ยง เอากันว่าสองมื้อเช้าเที่ยง แล้วก็ไม่เกินเที่ยง ทำทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย จะทำให้สุขภาพดี เลือดลมเดินคล่อง โรคภัยไข้เจ็บก็จะน้อยลง สวดทรงก็ดี อันนี้เป็น อานิสงส์เป็นผลจากการรักษาศีลแปดนะ แต่ทรัพย์สิน ต่างๆก็จะเหลือเยอะเลยพออธิษฐานรักษาศีลแปดนี่ ดีมากๆลองดูนะ